Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
อ่าครับ เข้ามา
ค่ะก็เข้าสู่ช่วงที่สามของรายการแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ยังสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาทางรายการได้นะคะ ที่หมายเลข สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ย้ำนะคะ สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ค่ะ
อะไรนะเนี่ยดูที่อ่านได้อะไรนะหญิงอะไรหญิงมาก
หญิงไม้อายุ ห้าสิบ ปีอยากมีคู่แต่หายาก
โอ้
หรือเปล่าคะ
ไม่ต้องบอกนี่พวกช่างภาพตากล้องของเรานี่ยังโสดอยู่หลายคนเลยเนี่ย
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวแนะนำ
เอาล้อเล่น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 เออมันมันจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งอะนะอย่างอย่างที่บอกว่าหญิงม่ายแล้วก็อายุเท่านั้นแล้วก็อยากมีคู่
ค่ะ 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 ค่ะ
เราสังเกตไหมล่ะครับว่า บางบางทีเห็นไหมล่ะมีคู่แต่งงานเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดแปดสิบเขายังแต่งงานกันเลยจัดขบวนขันหมากแห่กันใหญ่โตเลย มันขึ้นอยู่ที่ตัวเราเนี่ย เปิดทางไหม นะเปิดทางไหมทอดสะพานไหม
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆว่าอายุเท่านี้แล้วเนี่ยจะต้องให้คนเข้ามาจีบให้คนเข้ามามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่เหมือนกับสาวๆเพียงแต่ว่าบางทีเราดูแล้วว่าเออคนนั้นคนนี้เออเขาเขาไปตกพุ่มไม้เหมือนกันนะนิสัยดีไม่กินเหล้าอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ทอดสะพานไปให้เขาสิเราอายุตั้งห้าหกสิบแล้วอะ
คุณคุณอาหมายความว่าให้ไปจีบเขาบ้าง
ทอดสะพานบ้างคือไม่มันไม่ต้องไปจีบแต่มันก็หมายความว่าเปิดทางให้เขาบ้างใช่ไหมล่ะเออ
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างเดินไปเนี้ยเออแม่อยากจะไปตลาดหน่อยกลัวกลัว กลัวหมาข้างทางมันจะหรือว่ากลัวอะไรเงี้ยเออว่างไหมเออช่วยซ้อนไปตลาดหน่อยเนี่ยมัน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 ก็ทำให้ว่าเราเปิดทางให้เขาให้เขามีความหมายแล้วก็ความหวัง
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ดูอย่างนี้แล้วกันเอาเอาไม่ว่าเนี่ยชอบจะพูดอยู่เรื่อยๆดูหอยอ่ะดูหอยอ่ะนะหอยนะ
ค่ะ ค่ะ
หอยไม่มีมือไม่มีตีนนะ เห็นไหมไม่มีมือไม่มีตีนทำไมเขาผสมพันธุ์ได้ล่ะ อะแล้วทำไมเขาเขานั่นน่ะแล้วคนน่ะมีมือมีตีนทำไมจะหาอะไรไม่ได้ ไม่มีอะไรที่จะหาไม่ได้หรอกครับนะ
ค่ะ
มันชัดเจนอยู่แล้วล่ะ ในสิ่งเหล่านี้ นะครับเอาเอาเอาเดี๋ยวพูดถึงเรื่องเรื่องเดี๋ยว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 จะลืมไปพูดถึงเรื่องอืมเรื่องเต้านมอีกนะครับเต้านมอีก ผู้หญิงเนี่ย เกลียดมากเลย ที่จะ หัวนมเนี่ยดำ นี่กล้าพูดชัดๆนะครับ เพราะอะไรฮะเพราะว่ามันมันเหมือนกับเขาก้มลงไปมองแล้วเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่น่าเกลียดถ้าเป็นสีชมพูเนี่ยเขาจะภูมิใจไหมล่ะทีนี้ไอ้สีดำนั่นแหละ จริงๆถ้ามีลูกนะลูกไม่ได้ทำให้สีดำเลย นะครับเพราะลูกเนี่ยเขาไม่ได้ดูดแบบผู้ชายดูด
ค่ะ ค่ะ
ลูกเนี่ยเขาจะไล่ ไล่เพื่อเอาเอานมออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ดูดแบบชนิดว่าเอาเป็นเอาตายดูดแบบว่ากะว่าจะให้หลุดออกมาอย่างนั้นเลยเนี่ยผู้ชายเรามักจะลืมตัวทีนี้ไม่รู้ว่าไอ้การดูดนั่นน่ะมันเหมือนกับไปดึงเอาเลือดเนี่ยให้มาคั่ง
ค่ะ
ใช่ไหมพอเลือดมาคั่งปุ๊บเนี่ยพอมาคั่งปุ๊บเนี่ยเอ้าโอเคพอคั่งปุ๊บแล้วถ้าปล่อย
ค่ะ
เลือดมันก็จะกลับแต่พอจะกลับก็ไปซ้ำอีก
ค่ะ
ซ้ำอยู่นั่นน่ะซ้ำอยู่นั่นซ้ำอยู่นั่นน่ะเพราะฉะนั้นเกมกามวันนั้นน่ะกว่าจะจบเนี่ย
ค่ะ
ไอ้เลือดก็ไปคั่งอยู่ตรงนั้นซะแล้วถ้ามันบ่อยๆนานๆบ่อยๆนานๆบ่อยๆเนี่ยคิดเอาเองแล้วกันว่าเลือดเนี่ยไอ้หัวนมดำเนี่ยดำเพราะว่ามันไม่ใช่ดำสีดำอะไรนะมันดำเพราะเลือดเนี่ยไปคั่งอยู่ตรงตรงตรงไอ้จุกหัวนมตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็ทำให้มันเนี่ยเป็นสีดำเป็นสีคล้ำไปเรื่อยๆนี่นี่นี่คือในส่วนหนึ่งทีนี้
ค่ะ
ในวิธีที่ถูกต้องแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเพศชายเนี่ยถ้าเวลาต้องการจะเล้าปลุกเล้าหรือว่าสร้างอารมณ์แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปโดดไปดึงไปเม้มอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้ไหลเท่านั้นเองไอ้คำว่าไหลคำนี้ก็น่าจะรู้นะครับไม่ต้องบอกให้มันชัดเจนนะ ก็ไหลไปไหลมานะครับตวัดไปตวัดมาผู้หญิงเขาจะเสียวตรงนั้นนะครับเขาไม่ได้เสียวไอ้ตรงที่ไปตั้งใจไปดึงไปดูดอะไรอย่างนั้นอันนี้บอกเป็นเคล็ดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เคล็ดเหล่านี้เนี่ยเคล็ดลับเหล่านี้นะครับ มันเป็นเรื่องของ เราจะบอกว่าเป็นบทของกามสูตรก็ได้ในกามสูตรเนี่ยเขาจะมีบทว่าการเล้าลมเนี่ยหน้าอกผู้หญิงเนี่ยจะต้องเล้าลมอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ค่อยๆไปแล้วกันครับก็รับชมไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆเผยออกมาว่าวิธีการเป็นไงเพราะว่าเราเจาะจงเลยว่าจะมาเล่าถ้าผมเล่าวันนี้เล่าให้จบเล่าได้ครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวอีกสองวันเรามีคนถามมาก็ต้องเล่าอีกมันก็เลยจะซ้ำไปซ้ำมาค่อยๆเล่าไปแล้วกันค่อยๆบอกวิธีไปแล้วกันอันนี้ก็คือจุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ ในฐานะที่เคยมีประสบการณ์นะ
ค่ะ
ผมถ่ายรูปนางแบบมาเนี่ยเป็นผมว่าเป็นพันๆคน นะ
ค่ะ
แล้วก็กล้าพูดได้เลยว่า มันเหมือนกับว่า ช่างภาพเนี่ยถ่ายนางแบบนูดเนี่ย ทั่วประเทศไทยผมว่าไม่มีใครที่จะได้เห็นอะไรมากมายเท่าผมเลย ในสิ่งหนึ่งที่ผมมีความรู้ขึ้นมาอย่างหนึ่งเพราะผมไปถ่ายนางแบบไง แล้วก็นางแบบที่ถ่ายเนี่ยแต่ละคนเนี่ยผมก็ต้องถ่ายเปลือยหมดโป๊หมดแหละทีนี้พอถ่ายหลายๆคนเข้าเนี่ยมันก็สงสัยเราว่าเฮ้ย ไอ้นางแบบคนนี้เขามีประวัติในในเรื่องเป็นเอ่อเป็นหญิงเป็นหญิง entertain เป็นหญิงที่เอ่อที่จะบริการอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมไอ้หัวนมเขาทำไมสีชมพู นะเราก็เริ่มเริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะโอ้โหเขาระดับนี้นะเขายังสีชมพูเลย ใช่ไหมบอกก็ถามว่าตรงๆเนี่ย หนูไอ้น้อง เอาลิปสติกทามาเนี่ยทาให้แดงบอกไม่เขาบอกว่าไม่ นะอ้าวแล้วบอกแล้วทำไมอ่ะ เขาบอกว่าเขาทาอะไรรู้ไหม เดี๋ยวมีคนต้องแอบไปทาแน่เลย เขาบอกว่าทาอะไรรู้ไหม สมัยก่อนเนี่ยมันมี ครีมทาทาหน้าเนี่ยกวนอิมหรือเบต้าอะไรเนี่ยเขาทาเขาเขาที่ที่เอามาทาหน้าเนี่ยนะเขาไปทาตรงนี้เพราะว่า มันเป็นกรด แล้วมันจะกัดเนี่ย
ค่ะ
กัดเนี่ยพอกัดแล้วมันจะออกออกไอ้กัดแล้วเนี่ยมันสีเนี่ยมันจะออกเป็นเรื่อยๆเป็นสีแดงๆชมพูออกมา
ค่ะ
เออแล้วตอนนั้นผมก็เขียนนะเขียนข้อมูลเลยบอกว่าถ้าใครที่มีหัวนมดำเนี่ยแต่แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่รู้ว่าเขามีขายหรือเปล่าไอ้ครีมไอ้เบต้าหรือว่าครีมกวนอิมอะไรมันเนี่ยนะ
ค่ะคุณอาคะ
พวกนี้มันจะแรงพวกนี้มันจะแรง
ตอนนี้นะคะคือเทคโนโลยีมันเข้ามามากค่ะคือ
อืม
ถ้าผู้หญิงกังวลเรื่องหัวนมตัวเองดำเนี่ยนะคะสามารถทำให้หัวนมกลายเป็นสีชมพูได้ภายในชั่วโมงเดียวค่ะ
อ่าอ่าอ่า เอออย่างนั้น
คือไม่ต้องไปกังวลแล้วค่ะว่าจะดำหรือไม่ดำอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนั้น มันมันมันจะแพงสิไอ้เบต้าเนี่ยไอ้แล้วนี่สิบยี่สิบบาทนี่ป้ายเข้าไปวันกว่าจะหมดตลับนี่
แต่แต่ว่ามันใช้เวลานานนะคะ
มันมันก็มันก็มันเราพูดถึงว่า ถ้าเขามีเงินเขามีเวลาเขาก็ไปทำได้เพราะไปฉีดไปใช้รังสีไปอะไรทางทำอะไรต่างๆนะไอ้ไอ้ไอ้ตอนเนี้ยมันมีแล้วล่ะครับแต่สมัยก่อนไม่มีไงพอสมัยก่อนไม่มีเราก็เราก็รู้เรื่องราวเหล่านี้มาไง
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับก็ถือว่า ถ้าใครคิดว่าจะลองดูก็ได้นะครับไอการลองเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้จ่ายมากมายอะไรแล้วผมก็ยังไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่ไหมนะในสิ่งที่ผมบอก
ค่ะ
ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยละครับแต่ว่ารู้มาว่ามันเป็นอย่างนี้ก็ลองดูครับเผื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
มันจะ มันจะดีขึ้น
มันจะดีขึ้นรองนะคะ
เออเผื่อว่ามันจะดีขึ้นแต่ว่าที่เห็นนางแบบเยอะๆเนี่ยเขาใช้อย่างนั้นน่ะแล้วก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยก้นดำเขาก็เอานี่แหละไปทาก้นมันก็มันก็หายดำก็มีนะข้อศอกดำอย่างเงี้ยข้อศอกตามข้อศอกตามข้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาทาทาทากันเออมันก็บอกว่าเออมันก็ช่วยช่วยให้ให้มันจางลงได้อันนี้บอกเป็นความรู้กันนิดๆนะครับเราก็ไม่ได้ว่ากันเอ้าเราก็ถือว่าให้มันหยุดอยู่แค่นี้ก็พอนะครับ
ค่ะ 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 คุณอาคะวันนี้นะคะ คือมีคำถามอยากจะถามท่านผู้ชมทางบ้านนะคะว่าทำไมคุณถึงเบื่อคนที่บ้านค่ะ สามารถคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถตอบคำถามร่วมกันตอบคำถามเข้ามาทางในรายการได้นะคะ แล้วก็จะมาแชร์กันค่ะว่าทำไมคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายนะคะ เบื่อคนที่บ้านค่ะ เพราะอะไรค่ะ
อืม ขี้ขี้บ่นจู้จี้
ค่ะ
แล้วก็แก่ง่ายตายช้า
ค่ะ
เอาแต่เงินอย่างเดียวอย่างอื่นก็ไม่สนนะ
ค่ะ
ไม่ก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่ละบางคนเจออย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เบื่อสิใช่ไหมล่ะเข้าบ้านโอ้โห แค่เคาะประตูแค่นั้นเองนะเสียงแวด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 ออกมาแล้วมันจะไม่ทำให้เบื่อยังไง
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องคนเรามันก็ต้องมีเรื่องราวเหล่านี้นะมันเป็นวงจรของชีวิตบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้ยินเสียง คนทางบ้านบ่นนะแปลกใจแล้วเฮ้ยวันนี้มันเป็นยังไงไม่บ่นไม่ว่าไม่ด่าไม่อะไรนะมัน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 แล้วแต่นะมันแล้วแต่เอ้าก็ลองลองดูนะครับถ้ามีโอกาสอย่างที่น้องลินเขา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 นำเสนอก็ผมก็ถือว่ามันก็เป็นการจอยกันบางทีท่านไม่รู้ว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จะถามอะไรบางทีเอ่อไม่รู้จะคุยอะไรหลายหลายท่านมีนะพออย่างน้องลินเขาถามปุ๊บเนี่ยเออก็เอาไอ้ประโยคนี้
ค่ะ
เอามาเอามาเออมาร่วมใช่
จะได้มาร่วมมาร่วมแชร์กันแล้วฝ่ายหญิงฝ่ายชายจะได้นำไปปรับปรุงตัวใช่ค่ะ
ใช่ ปรับอืมใช่แต่ว่าคำคำคำถามของอานี่ยังไม่ได้ตอบเลยนะไอ้ที่ว่าอะไรไอ้เวลาเวลาไหนเหมาะสำหรับที่จะ
ใช่ค่ะ ร่วมรักค่ะ
ร่วมรักกัน นะแต่เดี๋ยว น้องลินอย่าลืมเตือนนะ
ค่ะ
ก่อนก่อนที่จะจบเบรกห้าก่อนที่จะเข้าโฆษณาเราต้องเตือนนะแล้วจะใช้คำตอบนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เออเราก็ต้องถือว่าต้องเตือนกันแล้วเพราะตอนนี้หลงหลงลืมลืมแล้วนะ
ค่ะ
เอามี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 
มีคำถามต่อนะคะมีค่ะมีค่ะ
ยังยังไหวไหมยังได้ไหมยังได้นะเออเออเออ
ค่ะ นะคะคำถามต่อไปนะคะ คือ เขาสงสัยว่าน้องชายเขาเนี่ยนะคะ ชอบกระเทยค่ะ
อืม
แต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชาย คือหมายความว่ายังไงคะ
ก็มันก็มันก็ออกจะเป็นพวกเกเกอย่างนั้นนะมั้ง ไม่ใช่เกเรนะ พวกเกเกเกคิงเขาเรียกเกคิง
ค่ะ
คือ แต่ ไม่ได้เป็นกระเทย
ค่ะ
เออ
ชอบกระเทยค่ะ
ก็เรียก
แต่ตัวเองเป็นผู้ชายค่ะ
เออชอบกระเทยก็ก็เรียกว่าชอบไม้ป่าพันธุ์เดียวกันน่ะ มันก็เหมือนมันก็เข้าลักษณะของพวกพวกกลุ่มเกย์อ่ะ พวกกลุ่มเกย์เกย์เขาก็จะชอบผู้ชายด้วยกันเห็นไหมล่ะที่มีข่าวเห็นไหมผู้ชายขอผู้ชายแต่งงานกันเห็นไหมโอ้จัดขบวนขันหมากกันสินสอดอะไรกันอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับมันเป็นสิทธิและเสรีภาพของการแสดงออกของการต้องกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อน คงจะหน้าอับอายขายหน้าคงจะโอ้โหเอาหน้าจุ่มแทรกแผ่นดินเลยแต่สมัยนี้เห็นไหมจัดงานกันใหญ่โตโอ้มีโห่ร้องโห่โห่อวยชัยกันยกขันหมากกันอะไรกันไปแล้ว
ค่ะ
สวมแหวนเสร็จปุ๊บหอมแก้มกันกอดกันอะไรกัน หลายหลายท่านก็อาจจะขยะแขยงก็ได้
ค่ะ
แต่หลายหลายท่านก็อาจจะชื่นชมก็ได้มันก็ขึ้นอยู่ที่ยุคสมัยแล้วล่ะครับ ยุคสมัยนี้แต่สมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นกระเทยเนี่ยโอ้โหลำบากนะถูกเขาดูถูกดูถูกเหยียดหยามแต่สมัยนี้กระเทยเห็นไหมพอพัฒนาขึ้นมาบางทีเป็นกระเทยแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นกระเทยเลยมีหลายๆท่านเห็นไหมถึงกับประกวดถึงกับเป็นเป็นผู้หญิงแล้วยิ่งผ่าตัดแปลงเพศได้ยิ่ง
ค่ะ
ไอ้เรื่องผ่าตัดแปลงเพศนี่พอพูดมาถึงตรงนี้นะ ผม ผมกล้าพูดเลยนะครับว่า คนแรกของประเทศไทยนะครับคนแรกของประเทศไทย ที่สามารถผ่าตัดนะครับแปลงเพศของผู้หญิงได้เนี่ยผมจำได้อย่างแม่นเลยเพราะว่าตอนนั้นผมเป็นช่างภาพแล้วก็ได้รับฟิล์มสไลด์มาล้าง
ค่ะ
นายแพทย์ณรงค์นิ่มสกุล ผมจำได้เลยเอาสไลด์มาล้างทิ้งสี่สิบม้วนห้าสิบม้วนขั้นตอนวิธีการผ่าตัดการทำอย่างไร แปลงเพศนี่ไม่ใช่ตัดทิ้งนะครับ ไม่ใช่ตัดทิ้งนะ
เขาทำกันยังไงคะ
อ่า อ้าวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะพรุ่งนี้เราประเลินมาเล่าให้ฟังดีกว่าไอ้ตรงนี้เราเก็บเอาไว้ไม่ใช่ตัดทิ้งครับเขามีวิธีการครับแล้วของผู้ชายยังอยู่นะครับแต่สามารถเอามาทำเนี่ยให้มันเหมือนกับของเพศหญิงเลยของจริงๆเลยแต่วันนี้ เก็บไว้ก่อน นะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว ก็จำไว้แล้วกันแล้วก็คอยถามแล้วกันเอาวันต่อไปเพราะว่าเราก็จะหยอดเหมือนกับหยอดขนมครกเอาไว้อะแล้วเราก็ยังไม่เติมกะทิให้มันให้มัน
ได้ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าเป็นขนมครกแล้วกันแต่ยังไม่เติมกะทิเพื่อให้มัน
ค่ะ
อยากจะอยากจะชิมอยากจะฟังแต่เอาไว้ มันน่าเฉพาะไอ้ไอ้ตรงแปลงเพศนี่นะครับแล้วแล้วผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ
เอ้าเขายกป้ายมาแล้วไม่ใช่เหรอ เอายกป้ายเข้าเบรกแล้วเบรกที่สามแล้วครับก็ต้องพักสักครู่นะครับเราเดี๋ยวเรามาเข้าในช่วงที่สี่ครับ
ค่ะ
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.